สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้นะคะพบกันอีกแล้วนะคะ กับนุชเพชรคาร์เซ็นเตอร์สาขา2ค่ะ วันนี้นะคะนุชจะพาทุกคนนะคะ มารู้จักเกี่ยวกับนะคะสเปคของยางรถยนต์นะคะ ที่เราใช้งานอยู่เป็นประจำนะคะ ว่ายางที่เราใช้อยู่นั้นนะคะ เหมาะสมกับรถที่เราใช้งานอยู่หรือเปล่านะคะ นี่นะคะเดี๋ยวหนูจะพาทุกคนนะคะ มาทำความรู้จักกับตัวเลขที่อยู่บนยางกันนะคะ ว่าตัวเลขที่อยู่บนยางนั้นนะคะ หมายถึงอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ175ค่ะลูกค้า ตัวเลข175เมื่อกี้นะคะ ลูกค้าก็คือนะคะ ความกว้างของหน้ายางนะคะ อยู่ที่175มิลลิเมตรค่ะ ต่อไปนะคะก็คือตัวเลข65ค่ะ ตัวเลข 65 เมื่อกี้นะคะ ก็คือความสูงของยางค่ะ อยู่ที่ 65 มิลลิเมตรค่ะ ส่วนตัว R ตัวนี้นะคะ ก็คือตัวอักษรย่อชนิดของยางนะคะ ตัว R ก็คือหมายถึงตัวย่อของยางเรเดียนนะคะ คือยางไม่มียางในนั่นเองค่ะ ส่วนตัวเลข 14 นี้นะคะ ลูกค้า อันนี้ก็คือนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางของขอบยางนะคะ อยู่ที่14 นิ้วนั่นเองนะคะ ลูกค้า หรือว่าที่เราชอบเรียกกันว่าขอบ 14 ขอบ 15 กันนะคะ ส่วนเลข 82 ตรงนี้นะคะ ลูกค้าคือดัชนีน้ำหนักบรรทุกนั่นเองนะคะ ว่านะคะยางของเรานะคะสามารถรับน้ำหนักได้เท่าไหร่นะคะ เรามาดูกันตรงนี้นะคะ ลูกค้ารับน้ำหนักได้ที่ 475 กิโลนะคะ ต่อ1เส้นค่ะ ตัว T ตัวนี้นะคะ ลูกค้าก็คือนะคะ ความเร็วสูงสุดไม่เกิน 190 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเป็นตัว V แบบนี้นะคะ ความแตกต่างก็คือนะคะ ตัว V สามารถนะคะทำความเร็วได้สูงสุด 240 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยค่ะ แล้วก็นะคะตัวหนังสือเล็กๆ ตรงนี้นะคะ ลูกค้าอยากให้ลูกค้าสังเกตดูนะคะ มันจะเขียนว่านะคะก็คือยางเส้นนี้นะคะ สามารถเติมลมได้นะคะถึง 44 ปอนด์เลยนะคะ ตัวอาจเล็กหน่อยนะคะ ลูกค้าแต่ว่าอยากให้ลูกค้าลองสังเกตดูนะ และที่สำคัญนะคะ ลูกค้าที่เราจะต้องดูเป็นอย่างมากเลยนะคะ ก็คือนะคะ ปีที่ผลิตยางนั่นเองนะคะ ลูกค้าสังเกตได้เลยจะเป็นตัวเลข 4 ตัวเรียงกันแบบนี้นะคะ 2 ตัวเลขด้านหน้านี่นะคะ ก็คือสัปดาห์ที่ผลิตนั่นเองค่ะ ส่วน 2 ตัวเลขด้านหลังก็คือปีคศที่ผลิตค่ะ ทีนี้นะคะสาวๆนะคะก็จะได้ทำความรู้จักเกี่ยวกับตัวเลขที่อยู่บนยางนะคะ หรือว่าสเปคของยางรถยนต์มากขึ้นนะคะ เวลาที่เราไปเปลี่ยนที่ร้านนะคะ เราจะได้รู้เนาะว่าเขาเปลี่ยนยางให้เหมาะสมกับรถที่เราใช้งานหรือเปล่านะคะ ยังไงนุชขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย